เรื่องนี้แม่งคงยอมกันยากว่ะหลังจากที่ด่ากันนะ หลังจากที่ด่ากันขนาดนี้ไอ้เหี้ย
ใช่ครับเนี่ยมันก็เลยจบแบบต้องลงเอยด้วยการแบบปะทะเนี่ยครับ น้ามองในแก๊งผมแบบมีสิทธิ์ชนะบ้างไหมครับแบบ
มันห่วงด้านอื่นมากกว่าเว้ย คือมีสิทธิ์ชนะไหม
ข้างนอกเหรอครับน้า
ไม่ใช่มันมีสิทธิ์ชนะไหมถามว่ามีไหมมัน พอๆกันทุกแก๊งแหละในเมืองอ่ะมันอยู่ที่ว่าใครมีสมาธิมากกว่ากันอย่างสมมตินะไอ้ตู้อยู่ไหนวะวิ่งเข้าไปด่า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  เนี่ย จะทำให้มึงซวย จบลงแล้ว5 ดาวเอาไม่นอนนับเงินขับลกชงเสาลาพังยับยึงเสา
ทางยักยังอ่ะ
เรียกร้องให้มหาสักคึง เจ้านอนตอนบ่ายหลบภาษีถึงกูมีก็ไม่จ่าย ฮัลโหลตำรวจ ตำรวจตำรวจ
ครับ
ตำรวจช่วงนี้มีปัญหาอะไรไหม2-3
ครับผม
วันมานี้
อ๋อคิดว่ายังไม่มีนะครับตอนนี้ยัง เล่นกันปกติแล้วครับนะ
โอเคโอเคมีอะไรรีบติดต่อมาเนอะอย่าไปทะเลาะกับพวกแก๊งอ่ะ
ได้ครับนะ
โอเค
ได้เลยครับได้ขอบคุณครับนะ
โอ๊ยโอ๊ยใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยเทเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออเออเออ
ไอ้เหี้ย
ฮะช่วยที
ใช่ใคร
ไอ้แท็
ช่วยเอาเสาเอาไฟตรง
ก็ได้ช่วยที
กมึงเชื่อไหมว่ากูอะ
ของ
สมองกูสั่งให้กด A เว้ยแต่นิ้วกูมันไม่ไปเว้ย
แบบว่านี่ไงพี่ มันสั่งแล้วแบบว่ามันไม่ทำตามแล้วไงตอนนี้มันเยอะเกิน
คือร่างกายแม่งแบบ
ตั้งใจเออเลอร์
แม่งไม่ไปเป็น มันไม่ไปตามใจกูแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยเพลงเอวาขึ้นว่ะ
พอแล้วพอแล้วพอเลย
กูร้องตาม
ใช่ไหมพี่
ไม่รู้ว่าเธอรู้ไหม
เพื่อนคนนี้
ว่าป่าคนนี้
ชอบ
มันเซียนเท่าไร
เพลงเนื้อเพลงมันอย่างนั้นเหรอ
นิ้วเบียดแหละไม่มันไม่ไปตามใจจริงๆเว้ยคนดู
ได้แต่มองลงที่เก่า
คือแม่งเป็นห่าอะไรก็ไม่รู้ มันเป็นมาสักพักนึงแล้ว
ในร้านกาแฟในตอนเช้า
โคตรมันอะไรวะ
นึกว่าร้องนึกว่าอะไรฟังหมอลำเรือฟังไม่ลง
<laughs>
เชี่ยกูเครียดอ่านแชทแล้ว เข้ามาแล้วก็กดแชร์ด้วยกดไลค์ด้วยแค่นั้นนะ ไอสัตว์นายกเขาไม่ไหววะ แล้วเราเอาอะไรไปไหววะ
นายกไม่ว่า
ฮะ เราไม่มีเปลี่ยนเวรนะเว้ย
เราทำงานแบบ full time
อุ๊พี่ มีฮอพี่มีอุ้มกันแล้วแน่เลย
เขาเล่นผิดไปหลายรอบแล้วมามี
ใช่หรอ
เป็นแกรู้ว่าอะไรเนี่ยคือ friendship อะไรอ่ะ
ใช่ อะไรเนาะ ก็เป็นชิปไง
G2N กับซิกซิกเหรอ ผมว่าฝีมือให้ G2N ครับฝีมือให้กากินังครับ แต่เรื่องระบบโดยรวมผมให้ 66 เพราะว่าผมประเมินจากการที่ไอ้ม็อกรับคนใหม่เข้ามา ถึงยังไม่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะถึงยังไม่ได้เข้าขากันแต่ว่า ความเป็นระบบมันสูงมากไม่มีมั่วกุ้ยมีแค่แบบประปรายเฉยๆ พักได้ที่ไหนอะเธอ เราไปแอบส่อง กูว่าคู่เนี่ยไอ้แท็ก คู่เนี่ยจำไว้เลยนะไอ้แท็ก
ครับ
อย่างน้อยๆอ่ะ5 ใบ
เงียบเชียบ
ใบที่พี่ว่านี่มันสีแดงๆหรือเปล่า
ใช่สีแดงล้วน เดี๋ยวพี่ทาเข้าไปช่วยโอเคครับ ใครวะนะ
กันกีนังก็ไม่อยู่แต่ว่ากันกีนังก็น่าจะเตรียมตัว
อุ๊ ลูกบ้านหนูไปไหนนะ เดี๋ยวแคป
โอ้ฮ่าฮ่า แ
และ
ละฉันรู้
เด็กชายโรดี้
แบบไหนที่เธอจะรัก ครับ
คนละกี่ชั่วโมง
น้าสวัสดีครับ
ไม่แน่ใจครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ ปัญหามัน
เดียว
ไอ้
เยอะครับ
เด็กชายโรดี้
ตู้ยังไม่ตอบอ่ะตามแล้วอ่ะ
เฮ้ยไอ้โรดี้วันนี้ต้องคุมเด็กให้อยู่นะเว้ยน้อง
ครับนะ <laughs> ได้ครับนะไปชิวเลย
คุมคนเดียวเลยไอ้เฮียดิกอะ
ผมบอกมันถอดปุ่มเอ็นแล้ว
เออบอกมันด้วยนะบอกถอดปุ่มเอ็นซะนะบอกมัน
มันอยู่ไหนไอ้เด็กเนี่ย
ไอ้โง่นั่นยังไม่
อยู่หลังบ้านครับอยู่หลังบ้าน
จะเดือดแค่ไหนก็ตามแต่ว่าไม่เอาแบบไอ้นี่นะเว้ย
ใช่หรอ สวัสดีครับเด็กชายส
เข้าใจปะ
ได้ครับนะรู้เรื่องครับ
แล้วก็ตั้งสติดีๆเวลาแบบสตรง
ไม่
stream อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะก็ไม่ต้องไปพูดถึงใครอะไรเลยตั้งสติดีๆ อันนี้คือเป็นห่วงนะเว้ยตั้งสติดีๆไม่ต้องไปพูดถึงใครอะไรทั้งนั้นนะ เราเล่นแค่ของเราแค่สื่อสารกับเพื่อนพอ
เอา แต่ผมไม่ทันแล้วดีนะ
เอานะเป็นกำลังใจให้เว้ยไป
กี่วันอะ
7 วัน
ดูด้วยนะเว้ยเฮ้ยอย่าหลุดเด้อ
อย่าให้หลุดนะอย่าหลุดนะ
รับทราบครับนะ
ไม่เป็นเอแล้ว
ขอบคุณเองนะโรดี
ฝากตามด้วยนะฝากตามด้วยนะไปกดปุ่ม
รู้เรื่องรู้เรื่อง
N ไปเลยไปอ่ะ
เปิดพออยู่ที่ขานาฬิกาอยู่ที่สุดแดนแดนเข้ามาหาพอกันใช้กูดูดไม่ใช่บางแต่มีตังนะไม่ได้เขินหน้าแดงเป็นไงเสียงกูดีปะ
สุดยอดครับ
สุดยอดครับพี่
คุณที สุชดาครับ ไอ้เชี่ยกดไลค์กดแชร์มันยากเหรอวะคนดู เดี๋ยววันหนึ่งกูไม่ stream แล้วมึงจะรู้สึก มึงจะคิดถึงกู ลดแรงจากธรรมดา กดแล้วโอเคครับขอบคุณครับ ความจริงอ่ะก่อนหน้าเนี่ยมันเป็นห่วงไอ้นี่เว้ย มันเป็นห่วงแค่แบบ ฝั่งเดียวใช่ไหม ก็เด็กเสื้อน้ำเงินเนี่ยใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยปัญหาคือไอ้เหี้ยเสื้อดำดำแดงแม่งเอาด้วย นะ ก็เลยแบบ เปอร์เซ็นต์พวกนี้นี่โอ้โห หรือว่าเราควรให้มันลงไปพักผ่อนกันที่ Multiverse วะ
เสื้อดำเนี่ยเหรอ ดำแดงเหรอ
ทั้งคู่อ่ะ
ไป
ดูดีกว่าเดี๋ยวดูหน้างานวันนี้ดีกว่า
ไปทั้งคู่ก็น่าจะไปตบตี
ก็ไปตรงนู้นกัน
ที่นู่นต่อ
พี่จริง
ทีนี้ไม่ได้อยู่ในสายตาเราเลยนะพี่
สวัสดีจมอนครับสวัสดีครับ เสียงน้านี่นกกระเวก็ชัดเฮ้ย อย่ามินอย่ามิน
เอองั้นเธอถ้าสมมติว่าเขาไปกับลูกเธอก็ต้องไปกับเขาด้วยถูกป่ะ
อย่ามิน
สวั
สดีครับ
น้องสวัสดีครับ
เฮ้ยพร้อมไหมเนี่ยไอ้ หนุ่ม
สวัสดีครับ
พร้อมครับนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้นี่สเน็กป่ะสวัสดีครับ
ครับครับพี่
ไอ้เน็กถอดปุ่มเอ็นเลย
อะไรนะครับ
ความเสี่ยงสูงมากมึงอ่ะถอดปุ่มเอ็นเลย
อย่างนั้นครับ ฮัลโหลครับเบายังครับ
เฮ้ยเอ้ยโอเคอยู่โอเคอันนี้อย่างงี้ได้ ตั้งสติดีๆนะเว้ยเฮ้ย
อะไรนะครับ
ตั้งสติดีๆนะเว้ยเฮ้ย
ครับผมว่าจะไม่ด่าครับกลัวโดนใบแดง
เออดี
สมัยนี้ SMD ไม่ด่าแล้ว
แล้วก็ผมว่าการด่ามันทำให้ผมเล่นไม่ออกด้วย
จริงถ้าเกิดว่าสมมติคิดอะไรไม่ออกใช่ป่ะก็จุ๊บมั่วไปให้เขาแบบคิดอะไรไม่ออกเสร็จปุ๊บจะบัฟก็แบบจุ๊บมั่วจุ๊บมั่วจุ๊บมั่วไป
ได้ครับได้
น่าดูน่ารำคาญกว่าเยอะนะ
อันนี้ตายจุ๊บมั่ว
เออจริง ดูน่ารำคาญกว่าเยอะด้วยไม่โดนอะไรเลยจริงปะล่ะลุมแบบจุ๊บมั่ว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 
ผมกลัวจะไปจุ๊บมั่วแล้วไปโดนตบผู้หญิงอะดีแล้วผมจะโดนแทน
โอ้โห อันนี้ก็จริง
โดนคุกคามแทน
เออใช่ใช่มันจะ
งั้นเปลี่ยนดิแงะแงะ แบบเดินเข้าไปเสร็จปุ๊บแตกเสร็จปุ๊บแงะแงะ
ขอแงะหน่อย
เดี๋ยวโดนนะผู้หญิงขอ
แต่ละคำมันก็แปลกๆ
ไปของแงะผู้หญิงก็โดนอีก
มันหลายอย่างนะพี่เนาะ
เออแล้วมันหลายอย่างแล้ว
ตั้งสติดีๆไว้ตั้งสติดีๆอ้าวแล้วปีออกแก๊งเหรอ
แกครับ
เอ้า
ป้า ให้ คนอื่นมาแทน
อ๋อเย้สู้ๆเว้ย
ครับนะ
ตั้งลำดีๆตั้งลำดี
ครับ
ขอบคุณครับ
ๆ
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โห
พี่มาโรสวัสดีครับ
เหมือนจะไม่ได้นอนนะปิ้ง
สวัสดีครับนะสวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีต๊อด ต๊อด
คุ้มครองครับ
มึงเนี่ยมึงอะ ตั้งสติดีๆนะมึงอะ
ครับนะสวัสดีครับพี่เฉียนสวัสดีครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดี น้าไปไหนอ่ะ
ฮะ
ไปแล้วเหรอ
ทำไมอ่ะวันนี้มึงแบบไอ้นี่ปะเนี่ยมึงเตรียมตัวดีหรือยังอ่ะ
เซตทั้งแผนเซตทั้งเตรียมตัวหมดแล้วครับนะ
อาการน่าเป็นห่วงนะเนี่ยฮะคู่มึงเนี่ย
ผมไม่ต้องเป็นอันนี้เลยครับผมไม่ได้ทำให้ผิดหวังรอบนี้ผมจะไม่ยอมทุกอย่างอย่าพูดคำว่ายอมถ้าเรายังเล่นไม่สุด
คือมันไม่เกี่ยวกับยอมไม่ยอมไอ้เหี้ยมันน่าเป็นห่วงจริง
ครับนะ
เขาส่งมาให้ประเมินเต็มเลย
อ๋อครับ มี
ปล่อยวางบ้างเว้ยเชื่อกู จริง
ผมปล่อยตามจริงอะผมก็อยากปล่อยแล้วครับนะแต่มันก็ไม่จบไม่สิ้นนะครับ
เราก็ต้องบอกว่าตอนนี้
เขาชอบพูดคำว่าแบบถ้าอยากจบ
ไปแล้วนะครับทุกคน
ลงเทด้วยคำว่าตีแต่หาทางออกเขาไม่เอาอย่างอื่น แต่คุยอะตอนแรกคุยกับผมอีกแบบหนึ่งพอไปคุยกับคนที่อยากเขาจะพูดอีกแบบหนึ่ง
อือ
ใช่ครับ
ไม่เฟกอ่ะเธอไปไหนก็ไปไปกันตีนไหมพอดีจะอยู่
แม่งต่างฝ่ายต่างแบบ
ไปเธอไปกันตีน
นี่แหละที่เพื่อนต้อง
ครับผมชินแล้วครับนะ
ไปเธอไป
ต่างฝ่ายต่างอะไรกันก็ไม่รู้สุดท้ายก็แค่ไม่ต้องสนใจอ่ะเราก็แค่เล่นของเราพอ ใช่ไหมล่ะ
ไม่ทำแล้วนั่งสไนด์อยู่
ใช่ครับ
เล่นไปเหอะไอ้เหี้ย วันนี้เดือดวันนี้เดือดอีกไม่นานอาจจะแบบ กลับมาสนิทกันก็ได้เว้ย
โอ้โห ผมกลัวแบบ เล่นจบเสร็จมีช้อนต่ออย่างเงี้ย ตักพันแองได้พะโล้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ตักพะแนงได้พะโล้เหรออันนี้สั่งผิดต้องคืนนะ อันนี้สั่งผิดเขาต้องคืนนะ
ผมกลัวตักพะแนงอยู่อย่างเงี้ยเล่นกับกินพะแนงอยู่ดีๆพะโล้มาได้ไงยังไม่รู้เลยนะ โดนมาทีพะโล้อีก
เออ
โอ้ เนี่ยแบบมีคนรอช้อนต่ออีกรอกินต่อ
ช้อนต่อ
นะครับ
ใครรอช้อนมึงอะมึงมีเรื่องเยอะเหรอ
BBC ไงครับนะ
BC
อยากกันตอนแรกอยากเล่นกับ BC ครับที่แบบอยากปลื้มบั้มอะไรเงี้ย ผมอยากเล่นกันนั้นแต่ไม่ใช่อย่าง
เพลงนี้
เหตุเกิดเพราะจากแคปจกแคปเสียงดัง
จกแคป เอ้ยอย่าเพิ่งมาสนคนช้อนเลยจริงๆเพราะว่า ฝั่งนู้นก็ไม่รู้ว่าจะรอดไอ้นี่หรือเปล่า
ครับ
เออ
ผมก็จะทำตรงนี้ให้มันเต็มที่ครับนะ
เขาแล้วเขาจะมาช้อนมึงเรื่องอะไร BC อ่ะ
ไม่รู้ครับไม่รู้แต่ว่ามัน มีตอนที่ตอน
กันก็ดี
เฮ้ยลำคอเน็กเนี่ยอย่างนี้ไงเลยโดนกระทืบลำคอ
เนี่ยมาคุยตรงนี้ก็ได้มา
ก็นี่ไงครับนะ สีสูตรด้วยแล้วก็ไปล้อหลอกเขาด้วยครับตอนที่เราผอมอะแล้วเขายังไม่มีบ้านอะ
เอาจริงเอ้าทำง่ายๆเลยเนี่ย ง่ายๆเลยมึงก็แบบ ถ้าเกิดว่ามึงจะสร้างมิตรใช่ป่ะมึงก็เดินไปหาเขาแล้วก็บอกว่า ขอโทษนะครับจริงตัดหน้าเลยขอโทษนะครับเนี่ยผมคืนสีสูตรให้เลยจริงไหมล่ะ แล้วก็บอกขอโทษสำหรับเรื่องที่ผ่านมานะครับเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะจุ๊บหัวแค่นั้นเอง เป็นไงมึงคิดว่าไง
ได้ครับนะได้ผมได้หมดเลยครับ ก็ผมบอกไปแล้วว่าตอนแรกอะอยากเล่นกับเขาถ้าเขาแพ้หรือเขาชนะผมก็จะให้เขาคืน
ดูดิแล้วคนดู
นั่นแหละครับ แต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะแค้นไอ้ตอนที่น้องๆมันไปบัฟหรือเปล่า
ชิงตัดหน้าเด
ครับ
ชิงตัดหน้าเลยแบบเอ้ยเนี่ยคือไม่ต้องแบบมาเล่นเอาสีสูตรแล้วนะครับผมให้เลย
ใช่ครับใช่
แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติเขาแบบเขายังไม่อยากได้ใช่ป่ะก็เดินไปกระซิบข้างๆหูเขาผมแถมตังค์ด้วย ผมขอพักก่อนเป็นไงสัก5
โอ้โห
ล้านจริงไหมล่ะแค่นั้นเขาก็ยิ้มแล้ว เขาก็จะรู้สึกว่าเราอะยอมเขาถูกต้องไหมแล้วเขาก็จะไม่มีแบบ เขาก็จะไม่มีเวลาที่ต้องมาเสียกับเราแล้วเขาก็จะไปต่อ
ก็ถูกคำนะ แต่ถ้าผมสมมุติว่าผมชนะได้นี่ผมได้ มีประเมินเก้าอี้ไหมครับถ้าผมชนะได้อะ
ไปคุยยังอะ ชนะใครถามก่อน
NTR นะครับ สมมุติเฉยๆนะครับ
โหอันนี้ไม่ต้องไปคุยกับไอ้นู่นนะดิไอ้ซีโตซีเป้งขาวดำอะ เรื่องเก้าอี้ยกให้พวกมันนะดิ
อ๋อได้ครับ ถ้าชนะสมมติถ้าชนะได้ไง ผม
แต่ความจริงถ้าเกิดว่าสมมุตินะ
จะวางแผนมาดีเลยอะ
คือเรื่องแผนเรื่องการเล่นน่ะมันเข้าใจได้เว้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าสมมติมันไม่มีอะไรเกินเลยอ่ะ
ครับ
มันวางตัวเป็นก็ค่อนข้างเหมาะสมนะ
วิ
มึงต้องเปลี่ยนลุคแล้วไอ้ต๊อดจริงๆมึงพาน้องมึงเปลี่ยนลุคเลย เงียบขรึมดุดันแบบไม่เกรงใจใคร
นั่นแหละครับผมก็จะพยายามทำอย่างนั้นแต่มันมีตัวแหลมครับอันนี้ผมก็ยอมรับครับมันก็มีน้องๆว่าผมก็ยอมรับว่ามันมีครับนะฮะ ตอนที่อยู่ตอนเราอะเราอยู่ในเมืองอะก็ไม่มีแหลมครับแต่พอเราไม่อยู่แค่นั้นแหละครับ เนี่ยอย่างหลาจกอย่างเงี้ยโทษนะนะถ้าสมมติว่าน้าแบบไม่เป็นสภามันบอก ฮัลโหลครับอันนั้นผมหรืองอกค่ะ อย่างเงี้ย แหลมเนี่ยอย่างเงี้ย ผมก็ยอมรับครับว่ามันมีครับนะ
โอ้ยเอาความจริงกูก็ไม่ได้อะไรหรอกมึงเข้ามามึงก็ด่ากูตั้งแต่แรกแล้วกูยังไม่ได้อะไรกับมึงเลย
แต่คนอื่นนะครับมันไม่เหมือนน้าดี
กูเฉยๆว่าไอ้เหี้ย กูรับมาเสร็จปุ๊บบางคนกูก็ด่ากลับนิดนิดหน่อยหน่อยแล้วก็ปล่อยผ่านไปมันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นในชีวิตอะ ใช่ปะล่ะไปตอบสนองแม่งทุกเรื่องมันได้ตังค์เพิ่มเปล่าไม่มี
ใช่ครับ
ตอนนั้นมึงต้องฝึกแบบฝึกน้องๆแล้ว ตอบสนองไปมีแต่รุนแรงเพิ่มขึ้นใช่ไหมเสียทุกอย่างอะภาพลักษณ์ไม่ดีด้วย อยู่แบบเงียบๆอะด่าเล็กๆน้อยๆกรุบกริบกรุบกริบให้มันฮาๆแล้วก็พอ อันนี้เบรกไว้ดีกว่า จริงปะล่ะ
ครับ ใจจริงผมไม่ได้อยากวุ่นวายเนี่ยเขาเลยครับอยากแบบให้มันจบไปด้วย แบบยอมให้น้องขอโทษให้นู่นให้นี่ให้นั่นไปจ่ายเป็นเงิน เขาก็ไม่เอา
เรื่องนี้แม่งคงยอมกันยากว่ะหลังจากที่ด่ากันนะ หลังจากที่ด่ากันขนาดนี้ไอ้เหี้ย
ใช่ครับเนี่ยมันก็เลยจบแบบต้องลงเอยด้วยการแบบประทานนี่ครับ ส่วนถ้า
100
น้ามองในแก๊งผมแบบมีสิทธิ์ชนะบ้างไหมครับแบบมอง
เอาความจริง
โอกาส
เอาความจริงเลยนะมัน ห่วงด้านอื่นมากกว่าเว้ย คือมีสิทธิ์ชนะไหม
ข้างนอกเหรอครับนะ
ไม่ใช่มันมีสิทธิ์ชนะไหมถามว่ามีไหมมัน พอๆกันทุกแก๊งแหละในเมืองอ่ะมันอยู่ที่ว่าใครมีสมาธิมากกว่ากัน ไอ้เหี้ยบางคนแม่งโฟกัสเลยไอ้เหี้ยกูหน้าที่กูคือต้องปิดตัวนี้ไอ้เหี้ยใครอยู่ใกล้ๆกูช่วยก่อนเลยใครอยู่ใกล้ๆชุบใกล้ๆกูแทงใช่ปะล่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นมุมมองของน้องมึงอ่ะน้องมึงก็จะเลือกเลยว่า ไอ้เหี้ยอย่างสมมตินะไอ้ตู้อยู่ไหนวะวิ่งเข้าไปด่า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  เนี่ย จะทำให้มึงซวย มึงต้องโฟกัสหน้าที่มันก่อนแล้วจะได้ลดคำด่าลง
ครับ
จริงไหมล่ะ ไม่เชื่อมึงคอยดูจากไฟแรกว่าแม่งโฟกัสคนเลยอะ
ใช่ครับนะ
ใส่หน้ากากหมดสองแก๊งชัวร์
โอ้โห
นี่มึงนอนยังเนี่ย
ผมนอนแล้วครับนอนแล้วเพิ่งตื่นครับนะเพิ่งตื่นแล้วก็มาเคลียร์เอาของเล็กๆน้อยๆให้น้องครับ
แต่ตอนนี้กูมีปัญหาเนี่ยกูสั่ง green apple soda ไปแอปเปิลเขียวโซดาใช่ไหม
ครับ
บุหรี่อ่ะ สั่งไปเสร็จปุ๊บกูดูดมาไอ้เหี้ยรสแม่งอย่างกับคอเกตไอ้สัตว์
เมเปิลมินต์อ่ะนะลองดูดอย่างเมเปิลมินต์อ่ะผมบอกว่าเอาหัวบุหรี่ไฟฟ้าเอารสอะไรก็ได้
ไม่แต่ แต่บลูเบอร์รี่อร่อยมาก
เอามา บลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่อร่อยมากแต่ green apple soda ไม่เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ คอเกต
เนี่ยผมก็ดูด แต่ว่าอันนี้ผมดูดอันเนี้ยฝรั่ง ต้องฝรั่งเป็นหัวเก่านะหัวดำๆนะอันนั้นน่าอร่อย
อันนั้นอร่อยเหรอ
ใช่ครับฝรั่งหัวเก่า
แล้วเคยลองยังเคยลองดูดฝรั่งแบบจริงจังยัง แบบลูกครึ่งอะไรเงี้ย
ยังครับยัง
ทำไมเอ้าไอ้เหี้ยทำไมไม่ลองสักนิดนึง
ผมเคยลองมาแล้วไอ้ฝรั่งแบบนอกประเทศอ่ะแบบสเปนอ่ะอันนั้นนะผมเคยไปเย็ดมาเอ้ยผมเคยไปเอามาแล้วครับ
เฮ้ย สัตว์เอ้ยถือว่าใช้ได้อยู่
อันนั้นนะ เคยจริงๆครับ ผมเนี่ยไปถึงเลยอ่ะ สามคนด้วย
ไอ้เหี้ยแล้วอย่างนี้ไซส์มึงไม่ได้เป็นปีโป้แล้วเหรอวะ
ปีโป้พักครับปีโป้พักบอก
แบบ เจอฝรั่งอะไรเงี้ยมันได้เป็นปีโป้เหรอ
คือยังไงนะ
แบบแย่ไปโอ้ จอยลิโคล่ะ แม่งเฮ้ยวันหลังสั่งแต่บลูเบอร์รี่ดีกว่ากิน
มันผมอาศัยเล็มอย่างเงี้ยพวกในแก๊งผมมันจะมีลูกมีนู่นมีเนี่ยผมอาศัยเล็มลูกเล็มอะไรอย่างเงี้ยลูกคนในแก๊ง
1,000 ดวงครับจนใจของมากครับ
มันแบบ พ่ออายุ20ลูกอายุ24อะครับ โอซีอะ
เหี้ย
ผมว่าใส่เล็มเอาตรงนี้เลย
แต่แกมึงพร้อมไหมนี่ฮะ พร้อมปะทะ อย่าหลุดนะเว้ยตอส
ครับ
ตั้งใจดีๆมึงบอกน้องมึงโฟกัสอย่าไปโฟกัสคำด่าเยอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งกระเด็นออกประเทศปวดหัวอีกเข้าใจปะ
คำนานได้ครับ
เออ
ขอบคุณครับ
อะไรนะ มีหลุดก็ตามเกมโอ้ยห่วงทั้งคู่อะตอนเนี้ย ไอสัตว์ พนันเลยง่ายๆเลยไอสัตว์10 ใบศึกนี้ต้องมี10 ใบแดง10
ไม่ไม่ครับ
โชคดีโชคดีตอสไอตอสเมโลชอบมึงอะ
ผมก็ชอบเหมือนกันครับ
เมโล
เอาค่ะไม่เอา
โอเคเข้าใจแล้วครับ เขาไม่ชอบ
แบบคุณตอนเขาสาวเยอะเกินไปอะค่ะ
โอ้ แล้วสาวเยอะแต่ไม่ได้นะครับมันต้องมีได้ครับ
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยโชคดีตอส
สาวเยอะก็ต้องได้ด้วยเหรอ
เขาเล่นมาแล้วไงก็ต้องได้แล้วนะครับ
โชคดีเว้ย
ไม่ได้ในเกมนั้นได้นอกเกมเจอกันครับ
เหี้ย
เป็นโลครับ
ว่าไง
เน็กเจนมาแจ้งกฎโปรเทคบ้านตัวเองนี่เราต้องประกาศไหม
ไม่ต้องครับไม่ต้อง
โอเคก็ลงไว้แค่อัปเดตเนาะ
กูบอกทุกคนเวลาไพ่ นี่กูคำนวณมาแค่นั้นแหละ
อืม
เอ๊ะทำไมมันไม่ขึ้นวะปกติต้องขึ้นนี่เป็นไง